ครับ มื้อนี้มาเบิ่งแพะ เพิ่นสิขายแพะยกคอก มีแพะอยู่หกตัว เพิ่นว่าสิเอาตัวละ 2,000 ซั่น เพิ่นว่าเพิ่นยาก ยากหลายว่าซั่นว่า กำลังสิต่อราคาครับ แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วก็พอซื้ออยู่ ตัวละ 2,000 มา เพราะว่ามันทับได้หมดทุกตัวแล้ว แม่ม่านก็มี เบิ่งทรงสีงามเนาะ ตัวละ 2,000 ส้มแพะตัวละ 2,000 พอซื้อบ่พี่น้อง เปรียบเทียบแล้วก็ คันมีเงินก็พอซื้อไว้ครับ ตัวละ 2,000 แม่ม่านก็มี กำลังติดต่อกันเพิ่นนี่ ลดให้บ่ งามอยู่ครับ งาม งาม งามอยู่ ก็บ่แม่น้อย แม่ใหญ่ พอดี เพิ่นว่าเพิ่นยาก ยากงัวยากควาย ยากข้าวยากน้ำ แต่ว่าหญ้านี่เนาะ เนาะ คนสองเฒ่าผัวเมีย พี่น้องสนใจบ่พี่น้อง บ่ได้ไป พี่น้องสนใจก็โทรมาหาผมเด้อ สิพามาซื้อ เดี๋ยวก็จะคุยกันราคากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตัวละ 2,000 น่าสน แต่ผู้สิเลี้ยงใหม่ก็พอเลี้ยง ไปทับ มันทับหมดล่ะนี่ ไปรับรองบ่ขึ้นหมด เพราะว่าเพิ่นบ่มีตัวเถิก น่าลุ้น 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 นี่ล่ะหม่องสิได้ถืก คันบ่เป็นจั่งซี้ก็บ่ได้เด้ ราคาธรรมดามันตัวละ 3,000 4,000 อันนี้ 2,000 ถ้วน แต่ว่าถ้าสิขายตัวหนึ่งตัวเดียวเพิ่นบ่ขายนี่ หกตัวนี่ประมาณ 12,000 น่าลุ้น ครับ ลองดู เอาเบิ่งดูดิ ครับ โอเคครับ